สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ ไปดูซิว่าอ้าวรถอะไรนะสองคันเลยนะคะ รถมาจากไหนเนาะ เอฟ ซี มาจากไหนนะคะอืม รถผู้พันนะคะบรรทุกอะไรเนาะผู้พันเนาะ รถผู้พันนี่เองนะคะ
ขี่รถไกล
เอารถอะไรมาส่งครับ
กลับมา
รถผู้พันนี่เองนะคะ
รถความเดียว
อ๋อรถคอกเลยพวกนี้นะอืม ขับมาให้เลยด้วย
ใช่ครับ
ครับอ๋อ บอกอยู่ที่ ปทุม นครสวรรค์
อืม
รถเอ่อบรรทุกกระบะบรรทุกเนาะ พวกดัดแปลงอะเนาะใส่เพลาลอยไว้ด้วยนะเนาะใส่เพลาลอยใส่แหนบข้างนัดนู่นแหละ
นี่นะคะรถลุงพันธุ์นะคะรถลุงพันธุ์กำลัง
สามสิบสี่สิบอันเนี่ยเนาะ ลายละกินห้าตันเนี่ยเนาะ
อ่า จะไปเอาขยะไปทิ้งนะคะ เราก็ว่ารถใครเนาะเราก็คิดว่า เอ๊ะรถใครนะคะ รถใครนะ อ่าเห็นบรรทุกของเลยนะคะ เห็นบรรทุกของที่ไหนได้เป็นรถผู้พันนี่เองนะคะ รถผู้พันนะคะ รถผู้พันจะเอาขยะไปเก็บแล้วนะคะ ขยะนี่กี่วันเนาะผู้พัน ลุงพันก็จะเก็บขยะนะคะ เป็นหน้าที่เก็บขยะนะคะ เป็นจิตอาสาคนหนึ่งนะคะ เก็บขยะเนาะ เก็บขยะไปทิ้งนะคะ จากบริเวณหน้าบ้านลุงนะคะ ลุงพันก็จะเป็นคนเอาขยะไปทิ้งนะคะ รถนี้ก็เป็นรถที่ เอฟ ซี ซื้อให้นะคะ ลุงพันจะไปทิ้งขยะแล้วเนาะลุงพัน
ครับ
จักมือแล้วลุงพัน
ครับ งวดนี้ก็ประมาณสามสี่มื้อนี่ละ
สองมือ อ๋องวดนี้สามวันเอาไม่เยอะนะไม่เยอะงวดนี้ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับผม
เนาะงวดนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะนี่นะ ลุงพันก็จะไปแล้วนะคะ นี่คือเป็น เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะคะ ซื้อรถให้ลุงพันธุ์นะคะลุงพันธุ์ก็เลยต้องเอามาเป็นจิตอาสาเก็บขยะที่บ้านลุงนะคะ ลุงพันธุ์ก็เป็นคนดีมีจิตใจงามนะคะ ช่วยเหลือทุกอย่างนะคะ ใครเดือดร้อนอะไรลุงพันธุ์ก็ช่วยเด้อพี่น้องเด้อ จริงนะคะ ภารกิจลุงพันธุ์นะคะ เก็บขยะบ้านลุงนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ตัดยงตัดหญ้าบริเวณแถวๆข้างๆแถวนี้ก็ลุงพันธุ์ก็ทำนะคะ ไปตัดหญ้าสวนยางลุงพลลุงพันธุ์เข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะคะ
เอ็มเดอร์ไม่ใช่อันเหลือของ
นี่ค่ะทะเบียนรถลุงพันธุ์นะคะตรงกับทะเบียนรถลุงเลยนะคะ
หนูนี่บอก พี่นัทอีกบอก โบแม่นแล้วเนาะ
ตรงกับทะเบียนรถลุงเลยนะคะ
หนักแล้วเนี่ย
มันมันเต็มแม็กแล้ว
ล้นจะไม่มีที่จะใส่แล้วเนี่ย
ของเอ็มเดอร์ผัดว่าไปผัดเมียนแห้งอะไรก็ได้ ขอบคุณอะไรเด้อขอบคุณอะไรจอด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 
คลิปนี้ฝากไว้สั้นๆแค่นี้จ้า
ขอบคุณอะไรเด้อ
ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ